สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวัฒน์สอนขำ
กับผมนายธรรมรัตน์ สมสนอง
ผมนายพีรพลเพ็งทองครับ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองชาร์จและ discharge ตัวเก็บประจุ4ตัวครับ จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
โดยการทดลองแรกนะครับ เราจะใช้นะครับ ตัวเก็บประจุนะครับขนาด 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ โดยนะครับ จะชาร์จนะครับด้านลบนะครับ จะเป็นขาสั้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นขายาวนะครับ เราจะชาร์จนะครับ เวลาประมาณ 10 วินาทีนะครับ แล้วเราก็จะทำการ discharge นะครับ แล้วเราจะนำปะจระเข้นะครับ ทางด้านบวกนะครับ มาจ้ำกับตัวต้านทานนะครับ ทางด้านขายาวนะครับเพราะเป็นบวกนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ เราจะคีบกับขาของหลอดไฟนะครับ ทางด้านลบนะครับ จะเป็นขาสั้นนะครับ สังเกตได้ว่านะครับหลอดไฟนะครับจะสว่างขึ้นมาแล้วจะค่อยๆหวีลงนะครับ เป็นเวลาประมาณ 15 วินาทีนะครับ นะครับส่วนอันต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัวเก็บประจุขนาด 220 ไมโครฟารัดนะครับ เราจะทำการชาร์จเวลา 10 วินาทีเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ ครับเมื่อเวลาครบ 10 วินะครับ เราก็จะทำการ discharge นะครับ ด้านสีแดงนะครับ คีบกับตัวต้านทานด้านสีดำนะครับลบนะครับคีบกับ หลอดไฟนะครับ สังเกตได้ว่านะครับหลอดไฟจะติดและดับอย่างรวดเร็วนะครับ ครับโดยการทดลองต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัวเก็บประจุนะครับ ขนาด 10 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วเราก็จะทำการชาร์จนะครับ เวลา 10 วินาทีเท่ากับตัวที่ผ่านมาเลยครับ ครับหลังจากชาร์จเสร็จนะครับ เราก็จะทำการ discharge นะครับ โดยจะเอาสีแดงนะครับ ไปคีบกับตัวต้านทานทางด้านขวานะครับ คือด้านบวกนะครับ แล้วทางด้านซ้ายนะครับ คีบกับขาของหลอดไฟนะครับ สังเกตได้ว่าหลอดไฟนะครับ จะติดและดับไปเร็วมาก ๆเลยนะครับ ในการทดลองครั้งสุดท้ายนะครับ เราจะใช้ตัวเก็บประจุขนาด 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ เราจะทำการชาร์จนะครับ เวลา 10 วินาทีเท่าเดิมนะครับ นะครับเมื่อชาร์จเสร็จนะครับ แล้วก็จะทำการ discharge นะครับ โดยจะเอาปะจระเข้นะครับ ด้านบวกนะครับไปคีบกับขาของตัวต้านทานด้านบวกนะครับ ส่วนด้านลบของปะจระเข้ครับเราจะทำการไปคีบกับหลอดไฟนะครับ ด้านลบนะครับ ครับสังเกตได้ว่านะครับหลอดไฟมีการกระพริบนิดเดียวครับ แล้วก็มีแสงน้อยด้วยครับ ครับสรุปผลการทดลองนะครับ ยิ่งตัวเก็บประจุนะครับ มีขนาดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้หลอดไฟนะครับ มีความสว่างนะครับที่นานขึ้นนะครับ เช่นนะครับ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ จะทำให้หลอดไฟนะครับ สว่างได้นานกว่า 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ ครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ กลุ่มกับผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ